สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 วันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าส่งเสริมมาตรฐานแรงงานไทยให้กับบริษัทบรรจงอินดัสเทรียล จำกัด ประกอบกิจการผลิตอะไหล่รถยนต์ ตั้งอยู่เลขที่ 32 หมู่ 5 ถนนพุทธมณฑลสาย 4 ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เวลา 14 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยพนักงานตรวจความปลอดภัย เข้าตรวจสถานประกอบกิจการบริษัท เอ็กเซล แพคเกจจิ้ง จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 79 หมู่ 12 ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการผลิตขายรับจ้าง ขายส่งออกเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์พลาสติกทุกชนิด มีลูกจ้างทั้งหมด 748 คน เป็นชาย 372 คน เป็นหญิง 376 คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทย 202 คน สัญชาติเมียนมา 507 คน สัญชาติลาว 39 คน พนักงานตรวจได้ตรวจสอบการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2554 ผลการตรวจพบว่าบริษัทนายจ้างไม่มีการกระทำผิดกฎหมาย และได้แนะนำเรื่องการจัดทำตะแกรงปิดช่องสกรูลำเลียง ไม่ให้วัตถุอื่นเข้าไปได้ของเครื่องรีดพลาสติก และจากการตรวจสอบบริเวณสถานที่ทำงานมีประตูฉุกเฉินทางเดียว ได้แนะนำให้มีประตูฉุกเฉินเพิ่มอีกทางเพื่อป้องกันกรณีฉุกเฉิน ให้พิจารณาชั่วโมงการทำงานให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของลูกจ้าง และให้ทำความเข้าใจกับลูกจ้างเพื่อลดอันตรายจากการทำงานกับนายจ้าง เพื่อให้ทราบถึงหน้าที่และใช้สิทธิตามกฎหมาย วันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสาวปริชาติ สาครเจริญ นักวิชาการแรงงาน และนางสาวสรารัตน์ นิลราม พนักงานธุรการและบันทึกข้อมูล ร่วมกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 และร่วมฟังธรรมธรรมเทศนา เจริญจิตภาวนา ณ วัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนางสาวอโรชา นันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธาน จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และเจ้าหน้าที่รวม 4 คน ร่วมพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำวันประมงแห่งชาติ ประจำปี 2567 โดยมีนายธีรยุทธ จันดิษฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธี ณ ประตูน้ำบางหลวง หมู่ 15 ตำบลบางหลวง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานประมงจังหวัดนครปฐม ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสาวนันทิกร อัครปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมกำหนดประเด็นข้อพิพาทและนัดสืบพยานคดีหมายเลขดำที่ ล456/2567 ระหว่างบริษัทอินทามณีจำกัดโจทก์กับนางสาวนันทิกร อัครปทุม ในฐานะพนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจำเลย ศาลนัดกำหนดประเด็นข้อพิพาทและนัดสืบพยานอีกครั้งในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลแรงงานภาค 7 อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ต่อมานายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางหนึ่งหทัย เพชรแอน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางสาวศิรภา สังฆโอภาส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวน้ำฝน พจนา เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษาล่าม เข้าร่วมตรวจบูรณาการกับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และกวดขันแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจังหวัดนครปฐมในพื้นที่อำเภอดอนตูม ได้แก่ โรงรีไซเคิลพลาสติกโดยนายณัฐพัฒน์ ศรีทองพจน์ ตั้งอยู่เลขที่ 105 หมู่ 1 ตำบลห้วยด้วน อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม ลูกจ้างทั้งหมด 25 คน เป็นลูกจ้างสัญชาติไทย 3 คน สัญชาติเมียนมา 22 คน ผลการตรวจพบว่ามีผู้ซึ่งกระทำผิดกฎหมายตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พ.ศ. 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2561 และพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พ.ศ. 2522 จำนวน 4 คน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้กับลูกจ้างทั้งหมด 4 คนเป็นเงินจำนวน 3,200 บาท ซึ่งลูกจ้างดังกล่าวจะถูกผลักดันออกนอกประเทศต่อไป ไม่พบการใช้แรงงานเด็ก และนายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ในเรื่องการจัดทำทะเบียนลูกจ้าง ทะเบียนการจ่ายค่าจ้าง ข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน และประกาศวันหยุดตามประเพณี พนักงานตรวจแรงงานได้ออกหนังสือเชิญพบนายจ้าง ให้ไปชี้แจงรายละเอียดต่อพนักงานตรวจแรงงาน และดำเนินการให้นายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ต่อไป วันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมโครงการจิตอาสาตรวจสอบความปลอดภัยและระบบไฟฟ้าภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีเจ้าอาวาสวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร พระอารามหลวง นำไหว้พระขอพรคุ้มครองในการดำเนินกิจกรรม จัดโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 16 นครปฐม ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสาวรัตติกร ศรีแถลง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวนันทิกร อัครปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวพุทธิดา ชูรักษา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวศิลภา สังคโอภาส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจกรรมการสรรหาและคัดเลือกสตรีทำงานดีเด่นประจำปี 2568 ในรูปแบบออนไลน์ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม ชั้น 1 อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยกองคุ้มครองแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสาวรัตติกร ศรีแถลง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี 2568 ณ โรงแรมเมธาวลัยชอุ่ม อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จัดโดยสำนักงาน ปปส. ภาค 7 นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยนางหนึ่งหทัย เพชรแอน นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคกลาง ครั้งที่ 2/2567 และโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการบริหารจัดการเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้าง เพื่อติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ภาคกลาง รวมถึงการรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 กันยายน 2567 ซึ่งมีผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภาคกลาง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ไทยเอเชียโกลเด้นซี อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยนางโสภา เกตนิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม วันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ถึง 11 นาฬิกา 30 นาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวกาญจนา เจริญ นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมการชี้แจงการใช้ระบบสารสนเทศสำหรับบันทึกผลงาน และติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานของนิติกรผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องในส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค มีความรู้ความเข้าใจ สามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องและมีความมั่นคงปลอดภัย ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม ชั้น 1 ตำบลถนนขาด อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายวิทูล แก้วกา ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นวิทยากร จัดโดยสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสาวนันทิกร อัครปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการไกล่เกลี่ยในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานคดีหมายเลขดำที่ ร436/2567 2567 ระหว่างบริษัทยูไนเต็ดเท็กซ์ไทล์มิลจำกัดโจทก์กับนางสาวณัฐิกร อัครปทุมในฐานะพนักงานตรวจแรงงานจำเลย คดีสามารถไกล่เกลี่ยกันได้ โดยโจทก์ยินยอมจ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่นางสุวรรลา แสนรักลูกจ้างโจทก์เป็นเงินจำนวน 100,000 บาท โจทก์ขอถอนฟ้องศาลจำหน่ายคดีออกจากสารบบความเป็นคดีหมายเลขแดงที่ร706/2567 ณ ศาลแรงงานภาค 7 อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม เวลา 14:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมร่วมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จเปิดศูนย์เพื่อนรวมใจ To be Number One และติดตามผลการดำเนินงานในโครงการ To be Number One โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมหัวหน้าส่วนราชการคณะครูนักเรียนบุคลากรสาธารณสุข ผู้ปฏิบัติงานและผู้เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานในจังหวัดนครปฐมร่วมรับเสด็จณโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาในพระสังฆราชูปถัมภ์ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ